สวัสดีค่ะ ตามติดชีวิตสามีญี่ปุ่น vs ภรรยาคนไทยนะคะ กับอ้อมเช่นเคยนะคะ วันนี้อ้อมจะมาพูดถึงเรื่องการมีสามีเป็นคนญี่ปุ่นเนี่ยเขามีความเข้มงวดมากขนาดไหน เข้มงวดเคร่งครัดเจ้าระเบียบจะเข้าข้อไหนบ้างนะคะ อันนี้อ้อมมาแชร์ในมุมของอ้อมนะคะ หลายๆคู่รัก หลายๆคน หลายๆครอบครัวมีนิสัยที่แตกต่างกัน การพูดคุย เงื่อนไขข้อตกลง แต่ละคนไม่เหมือนกัน มาแชร์ในมุมอ้อมนะ เชื่อว่าอาจจะมีประโยชน์สำหรับคนที่เข้ามาฟัง จะได้รู้ว่า เอ๊ะ ผู้ชายญี่ปุ่นเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราคบกับผู้ชายญี่ปุ่นแล้วเนี่ย จากสถานะเป็นแฟน แล้วถ้าในอนาคตคุณได้มีโอกาสเลื่อนเป็นแบบแต่งงาน ใช้ชีวิตคู่ด้วยกันเนี่ย ผู้ชายญี่ปุ่นเขาจะเปลี่ยนนิสัยไหม เขาจะเข้มงวดกับเราเยอะขึ้นไหม เขาจะฟรีสไตล์กับเราให้อิสระเรามากไหม ลองเข้ามาฟังดูนะคะ เป็นแนวทางใช้ในการประกอบการใช้ชีวิตของคุณได้เลย ก่อนจะเข้าเรื่องนะคะ อย่าลืมกดถูกใจ กดหัวใจนะคะ แล้วก็กดติดตามอ้อมด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปที่มีประโยชน์นะคะ ในเรื่องความรักมาแชร์ให้เราได้ฟังกันด้วยนะคะ อ้อมเนี่ยอ้อมจะคัดมาทั้งหมด 5 ข้อนะคะ ในมุมของอ้อม ในแบบของอ้อมนะคะ ข้อที่ 1 คือเขาจะให้แนวความคิดในเรื่องการวางแผนการเงิน และการวางแผนชีวิต มีเหตุผลแล้วก็มีความสำคัญ อันนี้มันเป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้ว มันช่วยปรับทัศนคติของเรา การใช้ชีวิตของเราไม่ให้ประมาท โดยเฉพาะการจับจ่าย การใช้เงิน มีเงินเก็บเท่าไหร่ เงินฝากเท่าไหร่ แล้วก็มีหนี้สินเท่าไหร่ ชีวิตทุกคนทุกวันนี้หนีไม่พ้นหนี้สิน ดังนั้นเนี่ยจะ manage ยังไง จะจัดการยังไง ให้สามารถที่จะผ่านจุดหรือว่าอุปสรรคตรงนี้ไปให้ได้ ข้อที่ 2 ก็คือทุกๆเรื่องนะคะ เขาจะเน้นให้ทำก่อนปฏิเสธ ทุกๆเรื่องยังไง หมายความว่าเวลาเรามีเรื่องที่จะต้องปรึกษากัน มีเรื่องที่จะต้องเริ่มทำ มีเรื่องที่จะต้องมาวางแผนร่วมกัน เป็นสิ่งที่จะต้องเริ่มปฏิบัติก่อน สิ่งที่ผู้ชายญี่ปุ่นเขาต้องการก็คือรับฟังนะคะ ทุกอย่างมันมีเหตุผลเป็นมาเป็นไปยังไง เข้าใจนักลงมือปฏิบัติธรรม ไม่ใช่การที่แบบ เอ๊ะ เรายังไม่ได้ทำอะไรเลย แล้วทำไมเราต้องปฏิเสธ เอ้ย คิดว่ามันไม่ได้หรอก มันทำไม่ได้หรอก อย่าทำเลย ลักษณะอย่างเงี้ยคือมันไม่ได้เลยสำหรับผู้ชายญี่ปุ่น ชีวิตครอบครัวมันจะเดินไปข้างหน้าได้ ทดลองทำก่อน มันไม่มีอะไรเสียหายค่ะ แต่ว่ามันแค่จะต้องใช้เวลาในแต่ละเรื่องที่เราทำจะนานหรือว่าสั้น อันนี้แล้วแต่เมื่อเราทดลองทำแล้วเนี่ย ผลมันออกมา มันไปในทางที่มันไม่ดีหรือว่าไม่สำเร็จ เราเห็นผลชัดเจนก็หาวิธีกันใหม่ แต่ถ้ามันสำเร็จขึ้นมา มันจะได้ไม่เสียโอกาสในเรื่องนั้นๆ ที่เราได้ลงมือทำไปในมุมของเขานะคะ ข้อที่ 3 นะคะ ผู้ชายญี่ปุ่นเนี่ย เขาจะสนับสนุนทุกกิจกรรมที่เราทำแล้วมีความสุข อันนี้ฟังแล้วมันน่าจะเป็นข้อดีเนาะ การคบหากันกับผู้ชายญี่ปุ่น สถานะมาเป็นสามีเนี่ยมันไม่ได้มีข้อที่แย่ช่วยสนับสนุนช่วย support ซึ่งกันและกันมากกว่าเราเนี่ยอยากทำอะไรเราชอบแบบไหนเราอยากไปที่ไหนเราอยากกินอะไรทุกๆกิจกรรมเนี่ยเขาจะช่วยสนับสนุนเราเมื่อเขาพร้อมหรือถ้าเขามีเวลาให้เป็นดอกจันหรือขีดเส้นใต้นิดนึงนะเพราะว่าบางกิจกรรมบางคนเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเรียกว่าความพร้อมกับความไม่พร้อมของแต่ละครอบครัวไม่เหมือนกันดังนั้นเนี่ยอ้อมขอใช้คำว่าทุกๆกิจกรรมล่ะค่ะผู้ชายญี่ปุ่นเขาจะสนับสนุนโดยเฉพาะ สนับสนุนเรื่องที่มีความสุขให้กับคนที่ตัวเองรักอยู่แล้วข้อที่4นะคะในมุมของผู้ชายญี่ปุ่นนะคะวันทำงานจันทร์ถึงศุกร์ให้รับผิดชอบหน้าที่ของตัวเองไปซึ่งหมายความว่าผู้ชายญี่ปุ่นจันทร์ถึงศุกร์เขามีหน้าที่ทำงานเขาไปทำงานบริษัทเขาต้องตื่นเช้าโน่นนี่นั่นคือเขาก็รับผิดชอบหน้าที่ของเขาไปไม่ได้มีเวลาคุยเล่นอะไรมากมายหลังจากที่เขาเลิกงานมาแล้วเนี่ยเขาก็ต้องการเวลาที่เขาจะต้องพักผ่อนนอนหลับหรือเวลาพื้นที่ส่วนตัวของเขาเราต้องแยกมุมนี้ให้เขาไปอาจจะแตกต่างวิถีจากคนไทยนิดนึงคนไทยเนี่ยถ้าเรียกว่าเรามีสามีหรือมีแฟนเป็นผู้ชายไทยเนี่ยเลิกงานมาก็จะแบบ สังสรรค์เฮฮาปาร์ตี้คุยตลกตลกได้แต่ผู้ชายญี่ปุ่นมัน คนละทางเลยผู้ชายญี่ปุ่นก็จะแบบ ขอให้แบบเลิกงานกลับมาเหนื่อยๆแล้วเขาขอได้พักผ่อนเขาได้กินอิ่มแล้วก็ขอให้เขาได้นอนเต็มที่นั่นก็คือเวลาช่วงวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะส่วนวันเสาร์วันอาทิตย์เป็นช่วงแห่งการเรียกว่าพักผ่อนรีแลกซ์นะคะอ้อมเว้นไว้นิดนึงว่าผู้ชายญี่ปุ่นเนี่ยสำหรับการพักผ่อนเขาก็คือจริงๆแล้วเนี่ยเต็มที่ก็คือวันเสาร์นะส่วนวันอาทิตย์เนี่ยเต็มที่อ้อมให้ครึ่งเช้าถึงเที่ยงลงบ่ายแล้วอ่ะเขามันก็คือเวลาพักผ่อนของเขาแล้วเขาจะต้องเรียกว่าอะไรนะเตรียมใจเตรียมตัวเตรียมกำลังตัวเองกำลังใจตัวเองเพื่อที่จะไปสู้กับงานในวันจันทร์อันนี้ต้องรู้ไว้เลยอันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆผู้หญิงที่จะเข้ามาคบกับผู้ชายญี่ปุ่นแล้วถึงขั้น ให้เขามาเป็นสามีตัวเองต้องรู้สเต็ปนี้นะคะเวลาแบบเราเห็นผู้ชายญี่ปุ่นเอ๊ะวันอาทิตย์ทำไมหน้าเขาเริ่มสีหน้าเขาเริ่มเคร่งเครียดจังเลยดูหน้าไม่ happy มีปัญหาเลยหรือเปล่าเราจะเพิ่งไปเซาซีอะไรเขาเยอะนะคะลองปล่อยให้เขาอยู่กับตัวเองนะคะให้เขาได้พักผ่อนกับตัวเองนะคะส่วนผู้หญิงอย่างเรานะคะก็วันจันทร์ถึงวันศุกร์ก็ลองอยู่กับตัวเองนะใครที่มีหน้าที่ทำงานบริษัทก็ไปทำงานปกติเลิกงานมาก็พักผ่อนอยู่กับตัวเองเนาะแต่ถ้าใครอยู่ในสถานะแม่บ้านเหมือนอย่างอ้อมนะคะจันทร์ถึงศุกร์แล้วก็มีหน้าที่เรียกว่าอะไรอะคำว่าแม่บ้านอะก็ดูแลลูกนะคะทำอาหารทำกับข้าวเก็บบ้านกวาดบ้านทำอะไรไปแล้วก็มีเวลาว่างเราก็มาทำคอนเทนต์ดีๆมาเสนอให้กับเพื่อนๆทางบ้านนะคะข้อสุดท้ายนะคะข้อที่5ผู้ชายญี่ปุ่นเขาจะมีพื้นที่ส่วนตัวสเปซส่วนตัวอันนี้ถ้าใครเป็นผู้หญิงไทยที่เข้ามาคบกับผู้ชายญี่ปุ่นอ้อมเชื่อว่าจะต้องรู้ข้อนี้อยู่แล้วแหละนะคะการที่สถานะเขามาเป็นสามีแล้วอะค่ะมันจะต่างจากคำว่าแฟนนะเขาแฟนเนี่ยพื้นที่ส่วนตัวค่อนข้างสูงแล้วเราเข้าไปไม่ค่อยได้กว่าจะทะลุกำแพงเข้าไปได้แต่ละขั้นเนี่ยมันเหนื่อยยากจริงๆนะคะสำหรับคำว่าสามีเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะเปิด เปิดเยอะ แต่เขาขอหนึ่งเรื่อง เวลาเขาทำงานทำธุระส่วนตัว ไม่ว่าจะเป็นเอกสารการใช้คอมพิวเตอร์หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นเรื่องส่วนตัวของเขาอะค่ะ อันนี้แหละเขาจะขอพื้นที่ส่วนตัวนะ คือพูดง่ายๆเขาไม่ได้พูดตรงๆหรอก แต่ว่าสิ่งที่เราต้องรับรู้คือไม่ควรไปรบกวนเขา ถ้าไม่ได้ขอก่อน หรือไม่ได้ขออนุญาตนะ แต่ว่าความน่ารักของผู้ชายญี่ปุ่นนะคะ มีความน่ารักนิดนึงตรงที่ว่า เมื่อมันมีเหตุการณ์ในลักษณะนี้เมื่อไหร่นะคะ เขาจะบอกเราก่อน ครอบครัวอ้อมอาจจะไม่ได้เหมือนของคนอื่นก็ได้ แต่ว่าอ้อมหยิบยกในส่วนของอ้อมเนี่ยมาให้ฟัง เอ๊ะ เผื่อว่าจะมีเพื่อนแถวๆนี้นะคะ แบบ เหมือนกันเลยนะคะ คือเขาเนี่ยผู้ชายญี่ปุ่นคนนี้เขาจะ บอกเราก่อนว่า เช่นอ้อมจัง วันนี้ ผมมีเรื่องที่ต้องเคลียร์นะ ต้องใช้คอมพิวเตอร์นะ อาจจะใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมง 2 ชั่วโมง ช่วยดูแลลูกให้หน่อยนะ โอเค อันนี้คือเราจะรับทราบละ เขาจะต้องใช้คอมพิวเตอร์ เขาต้องมีอบรม เขาต้องมีเวลาพื้นที่ส่วนตัวโดยที่ต้องใช้ความเงียบสงบอะค่ะ จึงไม่ควรไปกวน ในข้อนี้กรณีแบบเนี้ย ใครๆเขาก็เป็นกันไหม ผู้ชายไทยก็เป็นกันไหม ก็อาจจะมีเป็น ผู้ชายไทยค่อนข้างที่จะไม่ได้เคร่งมากขนาดนี้ อาจจะแบบว่า อ๋อ วันนี้ผมมีอบรมนะ มี video conference นะ ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้นะ กี่โมงถึงกี่โมงนะ อะไรอย่างเงี้ย อ่ะ โอเครับทราบเงี้ย แต่เมื่อแบบมีธุระ คนในบ้านมีธุระอะไรปุ๊บ ก็แบบเปิดประตูมาก็อาจจะแบบคุยได้อะไรได้ ใช้คำว่ามันยืดหยุ่นได้ดีกว่า สำหรับผู้ชายญี่ปุ่นบางเรื่องบางทีเนี่ย เขามีสมาธิมุ่งอยู่กับเรื่องที่เขาสนใจอยู่ เรื่องอบรมหรือเรื่องสำคัญ แต่พอเราไปกวนนิดนึง มันอาจจะทำให้แบบเขาเสียสมาธิ ทำให้เขาเสียจังหวะในการทำงานในเรื่องนั้นๆนะคะ ถามว่า เอ๊ะ เรื่องนี้มันซีเรียสไปไหม มันก็ไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้นนะคะ เชื่อว่าถ้าเกิดว่าใช้ชีวิตไปด้วยกันนานๆน่ะ เราจะดูจังหวะออกว่าเวลาไหนควรเข้าไป แล้วเวลาไหนไม่ควรเข้าไป ก็ต้องใช้ระยะเวลาในการคบหากัน มันจะทำให้รู้นิสัยใจคอของคู่รักของคุณนะคะ ว่าผู้ชายคนนั้นน่ะนิสัยเขาเป็นยังไง เข้าหาง่ายหรือเข้าหายาก ตรงนี้เป็นสิ่งที่เราจะต้องสังเกตและเราจะต้องดูนะคะ แค่นั้นเอง โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ทิ้งท้ายกันไว้เท่านี้นะคะ อย่าลืมกดถูกใจแล้วก็กดติดตามอ้อมด้วยนะคะ ช่องทางการติดตามอ้อมนะคะ ก็จะมีYouTube นะคะ แล้วก็ Facebook Fanpage นะคะ แล้วก็น้อง TikTok นะคะ ในส่วนของการปรึกษา ความรักส่วนตัวนะคะ ระหว่างคุณกับผู้ชายญี่ปุ่นนะคะ รับแต่เรื่องเฉพาะเรื่องนี้อย่างเดียวนะคะ ก็สามารถทักไปที่แอดมินของ Facebook Fanpage ได้นะคะ ตรงนี้มีค่าใช้จ่ายนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ขออนุญาตจากลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ